โอ้โห จัดได้น่ารักมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเรา built-in ตั้งแต่พื้นจรดฝ้ากันเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทีมจะพามาดูรีวิวผลงานการตกแต่งจริงจาก Condo Solution จะสวยเป๊ะปังพร้อมเข้าอยู่แค่ไหนเนี่ย เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องขนาด ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร หรือ One Bedroom ของโครงการ Lumpini Suite เพชรบุรีมักกะสัน แอบกระซิบบอกว่าสวยทั้งห้องขนาดนี้อยู่ในงบเพียงแสนห้าเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องกันแล้วนะคะ โดยโจทย์ที่ทางเราได้รับจากเจ้าของห้องเนี่ยก็คืออยากได้การตกแต่งแบบสว่างๆหน่อยนะคะ เพื่อให้เข้ากับเฟอร์เดิมที่มากับห้องค่ะ แล้วก็ต้องการแบ่งพื้นที่ระหว่างห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องครัวให้มันดูเป็นสัดส่วน เราเลยออกแบบค่ะเป็นตู้ partition นะคะกั้นห้องระหว่างห้องครัวกับห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วก็ยังสามารถจัดเก็บของได้อีกด้วยค่ะ ส่วนใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องลืมกุญแจห้องลืมกุญแจรถบ่อยๆเนี่ยก็คือหมดห่วงได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยออกแบบเป็นตะขอแขวนตรงนี้นะคะ ไว้ให้แขวน กุญแจได้เลย แล้วก็ใครที่มีสัมภาระเยอะมีกระเป๋านะคะ ก็สามารถวางตรงนี้ได้อีกค่ะ ขยับมาอีกนิดค่ะ ก็เป็นในส่วนของชุดวางทีวีที่ไม่ได้มีดีแค่วางทีวีค่ะ แต่ยังสามารถเก็บของได้แบบเยอะจุใจเลยค่ะ มีทั้งตู้แขวนนะคะ ตู้สูงแล้วก็ลิ้นชักด้านล่างแบบนี้ เรียกได้ว่าเรา built-in ตั้งแต่พื้นจรดฝ้ากันเลยทีเดียวค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือข้อดีของการ built-in ค่ะ มาต่อกันที่โซฟาตัวนี้เลยค่ะ น้องเขาเป็นโซฟาสั่งตัด customize ที่สามารถเลือกปรับขนาดได้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับคอนโดค่ะ โดยเล็กสุดเนี่ยเขาก็หนึ่งเมตรยี่สิบเท่านั้นค่ะ นอกจากเลือกขนาดได้แล้วเนี่ยก็เลือกวัสดุได้นะคะ ว่าจะเป็นผ้าหรือเป็นหนัง แล้วก็โทนสีก็เลือกได้ค่ะ ส่วนจุดเด่นนะคะก็คือตรงนี้เลย เขายังสามารถวางของเก็บของนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็ยังมีปลั๊กไฟ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าชาร์จแบตกันได้เพลินๆเลยค่ะ ดูโซนห้องนั่งเล่นกันพอหอมปากหอมคอแล้ว เราเข้าไปดูในห้องนอนกันบ้างดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ โอ้โห จัดได้น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับห้องนอนนะคะ ใครที่เป็นสาวโสดหนุ่มโสดอยู่คนเดียวแล้วต้องการพื้นที่ในห้องเยอะๆแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์เลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะ built-in เป็นเตียงสามฟุตครึ่งนะคะ ซึ่งพอดีกับเสาตรงนี้ มากๆเลยนะคะ แล้วด้านล่างนะคะก็ยังมีในส่วนของลิ้นชักค่ะที่สามารถจัดเก็บของได้อีกนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมท่านใดที่อยากได้เตียงเป็น ห้า ฟุต หก ฟุต ก็สามารถปรับขยายได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นในส่วนของโต๊ะที่เรียกได้ว่า two in one เลยค่ะ ก็คือใช้ทำงานก็ได้หรือว่าจะเป็นโต๊ะแป้งก็ได้ค่ะ และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ กระจกเงาบานใหญ่แบบนี้เลย ซึ่งสาวๆเนี่ยต้องชอบมากๆค่ะ เพราะว่าสามารถเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วก็ส่องเช็คความเรียบร้อยทั้งตัวแบบนี้ได้เลยก่อนออกจากห้องค่ะ แล้วในเชิงเทคนิคของการแต่งห้องนะคะ การที่มีกระจกใหญ่ๆแบบนี้ในห้องเนี่ย ก็สามารถให้ห้องเนี่ยมันดูกว้างแล้วก็ดูไม่อึดอัดด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ built-in เฟอร์นิเจอร์ขนาดห้อง ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร ที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวยค่ะ แต่ว่าเรื่องฟังก์ชันเราก็ใส่มาแบบไม่แพ้ใครเหมือนกันค่ะ และหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการ built-in แบบนี้นะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ Condo Solution ทุกสาขาเลยค่ะ หรือว่าช่องทางออนไลน์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วคลิปต่อไปทีมจะพาคุณผู้ชมไปชมห้องแบบไหนอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ